ต่อกันที่คนที่ 2 เลยนะครับ คนนี้เป็นกองหน้าชื่อ Julián Carranza ชาวอาร์เจนตินา อายุ 25 ปี ยืมมาจากเฟเยนูร์ดที่เนเธอร์แลนด์
อ๋อกองหน้าอาร์เจนไตน์มาจากเฟเยนูร์ดด้วยทีมใหญ่นะคะนั่น
ใช่ครับเส้นทางอาชีพคนนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เริ่มต้นที่บ้านเกิดกับสโมสรบ้านฟิล
ค่ะ
แล้วก็แจ้งเกิดเร็วมากครับ ได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 17
โห เร็วมาก
ครับ ยิงไป 4 ประตูใน 14 นัดแรกด้วย ตอนนั้นเฮลานเครสโบเป็นโค้ชนะครับ
อ๋อ ได้ร่วมงานกับตำนานเลย
ใช่ครับ จากนั้นก็ย้ายไปอเมริกา ลีก MLS กับอินเตอร์ไมอามี่แล้วก็เปิดตัวดีเลยยิง 2 ลูกในนัดแรก
ประเดิมสวยเลยนะคะ
แต่ช่วงที่พีคสุดๆ ใน MLS คือตอนย้ายไปฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับ ที่นั่นนี่เป็นดาวยิงตัวหลักเลย สถิติดีมาก ฤดูกาล 2022 นี่ กดไป 20 ประตู 6 แอสซิสต์
โอ้โห เยอะมากค่ะ
ปี 2023 ก็ทำไปอีก 14 ประตู 8 แอสซิสต์ พาทีมเข้าชิง MLS ครับปี 2022 ด้วย
ผลงานจับต้องได้เลย
มีโมเมนต์เด็ดคือทำแฮตทริกได้ทั้งเกมเหย้าเกมเยือนตอนเจอ DC United ด้วยครับ อันนี้ไม่ค่อยมีใครทำได้
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก่อนมาเลสเตอร์ก็กลับไปยุโรปนี่แหละครับกับเฟเยนูร์ดลงเล่นไป 30 นัดรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ค่ะ
จุดสำคัญคือได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย 7 นัด แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ ในเกมที่ไปเยือนซานซิโร่ของ AC มิลาน
โอ้โห ยิงที่ซานซีโร่เลยเหรอคะ?